ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว MIR 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาฝากทุกคนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย อย่างแรกก็คือตอนนี้มันมีสงครามเข้ามา สงครามในที่นี้มันเป็นสงครามเล็กๆภายในเซิร์ฟ ซึ่งดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยไม่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว หลายๆคนก็เรียกร้องอยากให้มันมี ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเคาะสนิมซะมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสงครามเลยเนี่ย เชื่อไหมว่าการ combo skill การทำ อะไรนะ ทำการลบอะไรต่างๆเนี่ย มันลืมนะ ถ้าไม่ได้ใช้นานๆ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าผมมีความคืบหน้าของอัปเดต patch ทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมาฝากทุกคนกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเรียงตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย อะไรที่น่าจะเข้ามาหลังจากที่ patch องค์จักรพรรดิเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยมีลุ้นมากๆที่มันจะเข้ามา ถ้ามันไม่เข้ามาก็น่าจะเข้ามาใน patch ใหญ่รอบครั้งถัดไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่ะมาเริ่มมาที่เนื้อหาแรกกันดีกว่า อันนี้ผมได้ทำการเรียงตามลำดับของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วนะ เพราะฉะนั้นอันที่จะเข้ามาเป็นลำดับแรกเลยก็คือในส่วนของพื้นที่ใหม่ พื้นที่ใหม่ตรงนี้หลายๆคนน่าจะได้เห็นคลิปที่ผมปล่อยออกไปแล้วล่ะ เจ้าพื้นที่ใหม่ตัวนี้มันก็คือเรือเหาะนั่นเอง ภายในเรือเหาะเนี่ยเชื่อไหมว่ามันมีกิจกรรมมากมายรอพวกเราอยู่ ถึงแม้ว่าจะเห็นมันเป็นแค่เรือเล็กๆ แต่ภายในของมันเนี่ยมันกว้างมากๆเลยนะทุกคน สามารถเอาตัวละครเนี่ยขึ้นมาฟาร์มบนนี้ได้เลย และนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมคล้ายๆกับพวกพื้นที่เขาวงกตอีกด้วย หรือแม้แต่กิจกรรมที่คล้ายๆกับในเหมืองบิชอน เหมืองอสรพิษ หรือแม้แต่เหมืองจันทา แต่รายละเอียดลึกๆเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ามันจะมีการเพิ่มกิจกรรมอะไรมาหลังจากนี้หรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอดูนะ และเมื่อเจ้าเรือเหาะเข้ามาแล้วเนี่ย คอนเทนต์ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ การ เพิ่มระบบที่มีชื่อว่า potential เจ้า potential เนี่ยมันจะถูกปลดล็อกเมื่อตัวละครของคุณเนี่ยอยู่ที่เลเวล 90 อันนี้สามารถเข้าไปอัพได้เลยนะ แต่การที่จะอัพขึ้นไปได้แต่ละ step เนี่ยมันก็จะใช้ในส่วนของคัมภีร์ skill เจ้า potential มันช่วยอะไรเราเนี่ยมันก็เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่ามันจะเพิ่มศักยภาพในส่วนของ status ตรงการล่าสัตว์ การ PVP หรือแม้แต่การสนับสนุนตัวละครต่างๆ ถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนจะเห็นเลยว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่เปลืองทรัพยากรค่อนข้างเยอะพอสมควร ทุกคนดูตรงนี้นะ มันจะแบ่งออกเป็น3สายด้วยกัน เจ้า3สายเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันเป็นสีแดงแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียว กว่าที่พวกเราเนี่ยจะอัพไปจนสุดทางเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่ๆคัมภีร์ skill นะทุกคน พยายามเก็บเอาไว้ให้ได้เยอะๆ ระบบนี้จะเข้ามาหลังจากที่พื้นที่ใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันจะเสริมให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ถ้าเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะ เนี่ยมันจะมีเขียนไว้อย่างชัดเจน แต่อันนี้รอมันเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ global เราถึงจะสามารถขยายความชัดเจนของมันเพิ่มขึ้นไปได้ ถัดลงมาด้านล่างอีกมันเป็นการเพิ่มสถิติใหม่ ซึ่งอันเนี้ยผมดูแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไร แต่มันก็จะเป็นการลดเวลา cooldown ลดเวลาเปิดกล่อง เพิ่มอัตราความสำเร็จของการฝึกเสริมความแข็งแกร่งในเส้นเลือด ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกสภาวะร่างกาย พลังชีพหรือเปล่า แล้วก็มีในส่วนของการเพิ่มโอกาสในการปรับปรุงอุปกรณ์ อัตราความสำเร็จในการสร้างมันจะเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการเพิ่มโอกาสในการเสริมกำลังอุปกรณ์ อาจจะเป็นประมาณว่าถ้าเราต้องการตีบวก6บวก7แบบเนี้ย โอกาสในการติดมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ที่ไฮไลท์เด็ดๆเลยเนี่ยที่ผมรอว่ามันคืออะไร มันน่าจะเป็นแบบนี้นะทุกคน การเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ทุกคนเห็นไหมว่าขอบด้านซ้ายของจอ มันจะมี 3 ชั่วโมง ที่เวลาเราไปฟาร์ม monster แล้วเวลาฟาร์ม monster ปุ๊บ เวลามันก็จะ cooldown ลดลงไปเรื่อยๆ หลังจากลดเวลา cooldown ลงไปเรื่อยๆปุ๊บ เราจะต้องทำการไปเก็บหญ้าขุดแร่หรือ เก็บสมุนไพร มันก็จะสามารถเพิ่มเวลาในการฟาร์มขึ้นมาได้ แสดงว่ามันจะเพิ่มเพดานในไอ้เจ้า cooldown ตัวนี้แหละ อาจจะเป็นเพิ่มสัก 4 ชั่วโมงไหม5 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมง อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีมากๆ ถ้ามันเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะ 3 ชั่วโมงเนี่ยปล่อยแป๊บๆก็หมดแล้ว นอกจากนั้นยังไม่พอมันยังมีการเปลี่ยน UI ของหน้าจอมุมมองข้อมูลตัวละครด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับถ้าใครใช้โทรศัพท์ ระดับ top หรือรุ่น top หน่อย การเปลี่ยน UI ของหน้าจอมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้โทรศัพท์ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้ามาเทียบกับในเกมก็เช่นกัน ถ้ามันมีการเปลี่ยน UI หน้าตาของหน้าต่างตัวละครขึ้นมาเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราได้เล่นได้เสพเกมใหม่ขึ้นมา อันนี้ถือว่า ผู้พัฒนาเนี่ยเขาใส่ใจค่อนข้างเยอะเลยนะ ทีนี้ถ้าดูมันมีอะไรบ้างที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีพวกตัวละครเนี่ยชื่อพลังลบ ฝ่ายทักษะข้อมูลการจัดอันดับ อันนี้หน้าตาจะมีการเปลี่ยนแปลงไป รวมไปถึงอุปกรณ์สวมใส่ ข้อมูลทั้งหมด ทั้ง อะไรนะ สัตว์วิญญาณ หินเวท พวกอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ <laughs> แล้วก็การฝึกอบรมโอ้ย Google Translate นี่มันแปลได้แบบ ปวดหัวมากๆ การฝึกอบรมก็น่าจะเป็นพวกอะไรอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้น่าจะเป็นระบบ relic อันนี้น่าจะเป็นพวก ฝึกฝนสันโดษหรือเปล่า ยังไงรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน และอีกหนึ่งเรื่องที่ใหม่ล่าสุดเลย ถ้าทุกคนได้รู้นะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันกำลังจะถูกเพิ่มเข้ามา เตรียมกุมขมับได้เลย มันก็คือการขยายเพดาน ในส่วนของการอัพคัมภีร์ skill โดยปกติเนี่ยเลเวลของ skill เราจะตันอยู่ที่ระดับ 10 แต่ของเกาหลีตอนนี้เขาขยายขึ้นไปที่ระดับ 12 แล้วนะทุกคน ทุกคนฟังไม่ผิดนะ ระดับ 12 นะครับ ใครที่คิดว่าตัวละครของตัวเองเนี่ยอัพขึ้นมาเป็นระดับ 10 แล้ว และไม่มีอะไรจะอัพต่อแล้วเนี่ย เตรียมตัวได้เลย เพราะระดับ 11 และ 12 มันใช้ของเยอะมากๆ เท่าที่ผมไล่ดูเนี่ย มันไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน การสร้างเจ้าตัวนี้เหมือนกับว่ามันจะมีไอเทมเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้นด้วย ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่มันจะมีโอกาสในการสำเร็จด้วย คล้ายๆกับเราเอาชิ้นส่วนมายาไป craft นั่นแหละ มันไม่ใช่ว่าได้คัมภีร์ skill สีทองมาแล้วก็จะอัพได้เลยนะ มันยังมีพวกของพวกนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งเราจะต้องไปสร้างเจ้าตัวนี้ก่อนมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันเนี้ยเราก็ได้แต่เฝ้าดู เพราะมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟเกาหลีไปหยกๆแค่นั้นเอง แต่ของที่จะใช้อัพระดับ 11 กับ 12 เนี่ยโหดเอาเรื่องเลยทุกคน เนี่ยอันนี้คือของที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะ และก็เหมือนกับว่าทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันมีการแสดงความผิดปกติของเอฟเฟกต์ skill อยู่หลายๆอาชีพเลย เขาก็เลยมีการปรับแก้ ผมไม่รู้ว่า มันผิดพลาดทางเปอร์เซ็นต์ในการแสดงความเสียหายหรือว่ายังไง หรือปรับแก้ให้มัน balance ขึ้น อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะอ่านแล้วเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ว่ามันแก้อะไรของมันหรือมันเป็น bug ก่อนหน้านี้ แล้วเขาทำการปรับแก้หรือเปล่า แต่ถ้าดู เซียนเต๋ามืด นี่นะ skill เรียกผีผู้หิวโหย มันมีการแก้ bug ที่เอฟเฟกต์คือ แต่เดิมมันอาจจะแสดงเฉพาะกับคนหรือเปล่า แล้วก็มาเพิ่มเป็นให้มีผลกับ monster ด้วย รวมไปถึงข้อผิดพลาด จากการระเบิดล่าช้าอีกหนึ่งครั้ง ซึ่ง ในเกมไอ ที่เกิดขึ้นในเกมต่ำกว่าที่ตั้งใจว่าโอ้อ่านแล้วงงมากทุกคน ยังไงลองมาอ่านกันดูนะเผื่อจะเข้าใจมากขึ้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมีการเพิ่มแฟชั่นใหม่เข้ามากระเป๋านักเรียน ดูแล้วก็น่ารักฟุ้งฟิ้งเลย มันไม่ได้มีมาแค่แบบเดียวนะ มันมีมาถึง2แบบด้วยกันเห็นไหมมีกระเป๋า อันนี้ระดับอนุบาล แล้วก็อันนี้ระดับประถมมัธยม ต่อไปจะมีอะไรมาอีกนะ ในส่วนของเซตนักเรียนน่าจะยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะทุกคน หลักๆก็จะมีระบบ การเพิ่มพื้นที่ใหม่ แล้วก็ระบบ potential รวมไปถึงการอัปเกรด skill ของตัวละครเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ 12 ได้ยินแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งท้อนะ เกมยังอยู่กับเราไปอีกนาน อยู่ที่เราเนี่ยจะอยู่กับมันได้ถึงวันนั้นไหม <laughs> ป่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมดีกว่า ผมมีสัตว์วิญญาณบางส่วนที่ผมอยากจะสุ่มแล้วก็เปิด เจ้า ที่ผมเอามังกรแดงไปแลกด้วย มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร กลับเข้ามาในเกม เห็นไหมว่ามันมีชื่อแดงเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วเจ้าชื่อแดงพวกนี้มันก็สร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราด้วย เรารู้สึกว่าทองที่โยนไป ไม่เสียดายนะ เพราะว่ามันก็สู้พอตัวนะครับ ถึงแม้เลเวลพวกเขาเนี่ยจะน้อยกว่าพวกเราเยอะพอสมควร แต่มันก็มีตัวตึงๆอยู่นะ ตัวตึงๆในที่นี้ นี่มันน่าจะอยู่แคนเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น50คนแล้ว เขาไม่หนีด้วยนะทุกคน ดูเลเวลของแคนเขาเห็นไหม มีเลเวล134 132 130นี่130 130ไม่ได้โหดธรรมดานะทุกคน มีตัวตึงๆด้วยอ่ะ โอ้สุดยอด บอกเลยว่า tier ระดับ130เนี่ยผมไม่น่าจะสู้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์วิญญาณกันดีกว่า แต่ไม่รู้ว่า patch หน้าเนี่ย มันจะเอาตัวอะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่าผมก็เลยไม่อยากจะรอนะเดี๋ยวสุ่มไปเลยแล้วกัน2รอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ไปเริ่มไปที่รอบแรกกันเลยไป ฟึบ รอบแรกผ่านไป รอบที่2ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นมีคนบอกผมว่าถ้าอยากได้สัตว์แดง ให้พยายามเติมให้น้อยที่สุด หรือลองดูว่าเดือนนั้นเนี่ยไม่ต้องเติมเลยแล้วสัตว์แดงจะมาเอง อันนี้ไม่รู้จริงไหมนะทุกคนลองไปทำกันดูแล้วกัน แต่ถ้าให้ผมไม่เติมแพ็คเลยเนี่ยมันก็รู้สึกแบบคัน เห็นไหมทุกคนมาแล้วอะ <laughs> บิโย สัตว์แดงออกมา1ตัวแล้วแต่ว่าซ้ำนะใช้ไม่ได้นะครับ โอ้โห ออกมาแล้ว1ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่ได้มาจากเอามังกรแดงไปแลกเนี่ยมันจะซ้ำหรือเปล่า จริงๆมันไม่ควรซ้ำนะเพราะว่าสัตว์วิญญาณมันยังเหลืออีกหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ รอบก่อนหน้านู้นนที่ผมสุ่มไปอ่ะแล้วเอากลับมาผสมปรากฏว่าเหมือนมันไปถึงที่ไกลๆแล้วล่ะออกไปนอกโลกแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็คือได้น้องวีนา ตั้งแต่รอบนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้สุ่มสัตว์วิญญาณอีกเลยนะเพราะรู้สึกว่า มันเกลือจริงๆอ่ะรอบที่8แล้ว รอบที่9อึ๊บ รอบที่10เนี่ยทุกคนแปลว่าเราได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ได้แต้มสัญญาเพิ่มขึ้นมาเป็น143จริงๆก็อยากจะสุ่มเจ้าตัวนี้อยู่นะมันบอกว่าเพิ่มเลท แต่ว่าผมก็อยากสุ่มแบบ100 ครั้งหรือเราจะสุ่มเลยทุกคน สุ่มเลยไหมเผื่อได้เชาๆขึ้นมา แต่ได้มาแล้วจะเอาไปทำอะไรอันนี้นี่สิคิดหนัก เพราะดูแล้ว status มันก็ น่าจะดีแหละ เพิ่มหลบหลีกเนี่ยน่าจะดีทุกคนหรือเราจะลองสุ่มเลยไหม เอาเลยไหมไหนๆก็สุ่มแล้ว จัดไปเลยนะ6รอบไป อย่างรวดเร็วนะฟึบ รอบแรกไม่ได้นะรอบที่2ตืด นี่ก็ยังไม่ได้นะครับ รอบที่3ไป ฟืด อึบ ก็ยังไม่ออกมาสักตัวรอบที่4ไป นี่ขนาดมันเพิ่มโอกาส ที่จะได้นะ มันยังไม่เคยได้เลยอะทุกคน นี่ก็ยังไม่มา2รอบสุดท้าย ดูสิจะมาให้ชื่นใจไหม ชื่อขึ้นไหม ปั๊บก็ยังไม่ขึ้นรอบสุดท้าย เฮ้ย อึ๊บหมดแล้วไม่มีแล้วนะทุกคน จบแค่นี้แหละ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดเจ้าตัวนี้ ปลดผนึก อึ๊บ ดูว่ามันจะใช้ทั้งหมดกี่แต้มเร่งความเร็วไปเลย ฟึบแล้วเราก็จะทำการเปิด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอ้ย ไม่ซ้ำอ่ะทุกคนตัวนี้ไม่ซ้ำแต่ว่า เหมือนกับมัน ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรือเปล่าตัวเนี้ย
힘의 균형은
เห็นหลายๆคนไม่ใช้กันเลยด้วยซ้ำอ่ะอัญเชิญขึ้นมาแล้วกันอย่างน้อยๆก็ได้เอฟเฟกต์พลังโจมตีกายภาพขึ้นมา20แต้ม
공정해야.
เอาไว้ไปฟาร์มแล้วกันนะเพิ่มทองแดงโอกาสปล่อยของสุ่ม อ๋อโอเคโอเค โอเคเจ้าตัวนี้มีชื่อว่านักฆ่ามิวมิว ถือว่าใช้ได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย